น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวไปชั่งนะครับมีพี่ซื้อตาชั่งให้เราด้วยเมื่อวาน กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอ ไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ภาพที่เธอยิ้มมันยังคงติดตาฉัน ภาพที่เธอคำวันนั้นเธอช่างดูสดใสทำไมมันถึงต้องเป็นฉันที่ยังคงจำได้ขึ้นใจ ทั้งที่ฉันลบทุกอย่างออกไป ทำไมฉันยังคงรู้สึกเหมือนเดิมก็ไม่รู้ว่าเธอลืมฉันไปหรือยังตั้งแต่วันที่บอกกันทุกช่องทางคนที่ฉันวนอยู่ทุกวันตอนนี้มันกลับจำกับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอ ไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ขอบคุณครับ มา ร้องเพลงแทนความคิดถึง อ่านเมนูหน่อยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย ทำไมถึงเป็นเพลงโลกอีกใบ มันเป็นเพลงที่ปายนำไปร้องในคอนเสิร์ตของสิงห์เรคคอร์ด แต่เหมือนตอนนั้นมันตกใจ ตกใจเร็วเกินไป ก็เลยอยากไปแก้มือใหม่ ก็เลยร้องเพลงจัดเพลง cover เพลงนี้ซะเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งผลงานเพลง cover ด้วยนะครับ เขาเรียก cover เหรอ อ่า cover นะครับ ที่ตอนนี้มันทำเรียบร้อยแล้ว เขาเรียกว่า ทำดนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ปายไปอัดนะครับ วันนี้ตีกระบังลมกันทุกคนเลย เพลงต่อไปจะเป็นเพลงปลายปลายอะไรสักอย่างเนี่ย ก็รู้ว่าฉันไม่มีความหมาย และก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวัง เมื่อเธอไม่เคยจะหันมองที่ฉัน แบบนี้ ไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานความฝันที่มีก็คงจบไป แต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้ แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ว่า ในที่สักวันเธอจะมีฉัน พอ รู้สึกยังไงกับเพลงฉัตรนภา ที่จริงไปได้ฟังตั้งแต่ พี่กูไปอัดไกด์มาแล้วอุ้ย เมม ตั้งแต่พี่กูไปอัดไกด์มาแล้ว คือ ทำนองทุกอย่างเนื้อเพลงตั้งแต่เริ่มต้นคือเพราะมากๆครับเพราะมากๆแล้วก็ยิ่ง เป็น ท่อนฮุกพีฮุกอีกก็เพราะมันเหมือนว่า โอ้ใครจะคิดว่าวันหนึ่งจะมีเพลงฉัตรนภาที่เป็นของตัวเองที่อาจจะไม่ใช่ฉัตรนภานี้อาจจะเป็นฉัตรนภาอื่นอะไรแบบนี้ แต่ก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่กูที่แต่งบทเพลงนี้ขึ้นมาด้วยขอบคุณนุ๊กธนดลที่นำบทผลงานเพลงนี้ไปร้องด้วยนะครับเป็นผลงานเพลงที่ไปว่ามันเพราะมากๆนะครับแล้วก็ชอบชอบมากๆไปชอบนะ ไม่มีเพลงธนดลครับมีแต่เพลงสนม <laughs> เฮ้ย อย่านอนดึกนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วย เช่นกันนะครับ ตุ๊กแกบ้านคนอื่นอันนี้ไม่ใช่บ้านเราแล้วนะ ตุ๊กแกร้องงูเขียวออกมาเย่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  ตุ๊กแกดื้อไงชอบร้อง รอบที่แล้วร้องสี่รอบนี้ร้องหกเฮ้ย ตุ๊กแกมาห้าตกลงห้าหรือหก นิ้วมาวัน ทุกอย่างในโลกนี้ดื้อหมด <laughs> ใช่มันดื้อ ดื้อมาก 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 ดื้อมากจริงจริงจริง โลกอีกใบมันคอร์ด บี มันดีดยากมากๆครับ เพราะว่าคอร์ดธรรมดามันไม่ใช่คีย์ที่เราร้อง คีย์ที่เราร้องเป็นคีย์ บี บวกเพิ่มขึ้นมาอีกสอง สองหรือสาม สาม มันก็เลยสูงเลย ไปไม่ดื้อ ไปไม่ดื้อนะ ที่จริงไปไม่ดื้อ วันเกิด วันเกิดแกปเปอร์พีคไปไม่ต้องคนปะใส่หน้าแกปเปอร์พีคเลยนะครับ แต่แกปเปอร์พีค บักแกปมัน มันจะเอาเค้กมาปะใส่หน้าปลายไปก็รีบวิ่งหนี โอ้พี่พีกับ ครูครูไรคนก็เลยไม่ดูผมเลยทีนี้ โอ้เสียใจอ่ะ เสียใจอ่ะ เธอรักท้องฟ้าเธอรักสายลมเธอรักและชื่นชมฝนที่เย็นฉ่ำ ไปไม่ดื้อ ไปไม่ดื้อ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 ไปดื้อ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  ไปไม่ดื้อนะครับไปเป็นคนที่รักเพื่อน ไม่ค่อยแกล้งไม่แกล้งออฟไม่แกล้งแก๊ปไม่แกล้งนุกไม่แกล้งทุกคนเลย มันดื้อตรงไหนไม่ดื้อ no อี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  อีอี ไม่รู้จำเบื่อได้แค่เย็บแล บนท้องฟ้าไม่มีอะไร แน่นอนเธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง ปายดูไลฟ์สดของปายย้อนหลังอยู่นี่ คืออะไรอะ เชื่อได้ กีตาร์ไปเก็บก่อน ฉันอยากจะเก็บไว้ในสักครึ่งเธอจัง ฉันก็รู้จะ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  สติกเกอร์สิงเล็กยอน ช่วยเฉย